สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมตำนานมังกรหยก M นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับต๊กโกวคิวป้ายครับผมอ่าเป็นตัวละครที่เพิ่งมาใหม่เลยนะครับในกิจกรรมนี้แบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็เห็นมีคำถามหลายๆคำถามนะครับว่าต๊กโกวเนี่ย เหมาะกับทีมแบบไหน ต๊กโกวเนี่ยสาย ฟรีเล่นได้ไหม ต๊กโกวเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นทีมเล่นทีมกระบี่มาเนี่ยเล่นได้หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาคุยถึงเรื่องนี้กันนะครับ เอาละครับก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe นะครับ ให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ อ่าก่อนที่เราจะไปเริ่มคุยกันนะครับอย่างแรกเลยนะครับเรามาทำความรู้จัก กับต๊กโกวคิวป้ายกันก่อนนะครับ ต๊กโกวคิวป้ายนะครับ skill พิเศษนะครับ ที่เป็น skill ทำ damage หลักเลยนะครับก็คือ skill เก้ากระบี่เดียวดายนั่นเอง ซึ่งเก้ากระบี่เดียวดายเนี่ยจะทำ damage เป็นกลุ่มนะครับแล้วก็ทำ damage เพิ่มอีกสิบสองครั้งโดยจะสุ่มเป้าหมายทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งที่ damage เกิดขึ้นนะครับมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป้าหมายเนี่ยจะได้รับสถานะบาดเจ็บภายนอกนะครับ แล้วก็ สถานะบาดเจ็บภายนอกจะทำ damage อีก สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบนะครับนี่คือ skill ทำ damage ที่เป็นไฮไลท์ของต๊กโกวเลยนะ แต่มันยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ skill ที่สองนะครับ เป็น skill ที่ทำให้ฝ่ายศัตรูนะครับถูกลดโอกาสถูกลด status ที่ใช้คำว่าลดต้าน critical นะครับลงไปเป็นเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าจะทำให้ทีมเราเนี่ย critical ได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ อ่ะจดจำคำว่า critical ได้ง่ายขึ้นเอาไว้นะครับ skill นี้เนี่ยจะลดต้าน critical ลงไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับสามรอบ นะครับผม แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับ คุมกระบี่ปราบมารนะครับเป็น skill buff damage ให้กับตนเองนะครับ เมื่อโจมตี skill นะครับจะทำการเพิ่ม damage ตนเองเป็นเปอร์เซ็นต์ซึ่งเพิ่ม สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเยอะมาก ใน skill level หนึ่งนะต่อเนื่องสามรอบนะครับแถม skill นี้ยังทับซ้อนได้ด้วย นะครับ เรียกได้ว่าต๊กโกวเนี่ยมี skill debuff นะครับลดต้าน cri นะครับแล้วก็มี skill buff ตัวเองเพิ่ม damage นะครับ สุดท้ายนะครับทีเด็ดของต๊กโกวนะครับอยู่ที่ลูกไฟขั้นหนึ่งนะครับจริงๆเนี่ยลูกไฟขั้นอื่นๆเนี่ยก็ช่วยเพิ่ม damage นะครับเพราะฉะนั้นต๊กโกวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยควรจะ up ให้ถึงลูกไฟหกนะครับ สำหรับคนที่จะไปให้สุดทางนะ นะครับ แต่ต๊กโกวจะเริ่มโหดขึ้นนะครับตั้งแต่ up ลูกไฟหนึ่งขึ้นมาครับ เพราะว่า เมื่ออัพลูกไฟหนึ่งขึ้นมาแล้วนะครับ จะทำให้ได้รับความสามารถนะครับ เมื่อทีมเรานะครับ ฝ่ายมิตรเรานะครับ ทำ critical นะครับ ต๊กโกจะเพิ่มโทสะให้ตัวเอง ยี่สิบห้า แต้มครับ อ่า นั่นแปลว่า อ่า นี่คือเหตุการณ์สมมุตินะครับ เหตุการณ์สมมุติก็คือ ถ้าเราอัพนะครับ ต๊กโกไปถึงลูกไฟหกได้นะครับ turn แรกเปิดเกมมานะครับ ปล่อย skill เลย พอปล่อย skill หมดปุ๊บ โทสะหมดไปใช่ไหมครับ โทสะหมดไปนะ ต๊กโกเข้าไปโจมตีนะครับ อ่าอย่าอ่า ต๊กโกยังไม่โจมตีนะครับ เอาใหม่นะ โทสะหมดไปใช่ไหมครับ จังหวะที่ turn ที่สองวนเข้ามานะครับ ถ้าเพื่อนนะครับในทีมนะทำ critical ได้นะครับ เราจะได้โทสะเพิ่ม ยี่สิบห้า แต้มนะครับ ลองคิดดูว่า ถ้าสมมุติว่า critical เนี่ย ติดหลายๆครั้งนะครับ ถ้าที่ critical ติดสี่ครั้ง นะครับ พอถึง turn ต๊กโกขึ้นมาเนี่ย ก็แน่นอนครับว่า จะใช้ skill ท่าไม้ตายได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ตอนจบ turn เนี่ย ในตอนจบ turn ทุกๆ turn เนี่ย เราจะได้ โทสะเพิ่มขึ้น turn ละ ยี่สิบห้า อยู่แล้ว นะครับ หมายถึงถ้าจบ turn ของฝั่งเราทั้งหมดนะครับ ห้า ตัวละครนะครับ วนกลับมาอีกรอบนึงเนี่ย เราจะได้โทสะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้า นะครับ นั่นหมายความว่าต๊กโกเนี่ยมีโอกาสที่จะ ปล่อย skill ท่าไม้ตายติดกันสองรอบติดเลย นะครับ โหดมากๆเลยนะครับ เอาละครับ ดังนั้นนะครับ ต๊กโกเนี่ยก็เลยเหมาะกับทีมที่ มี buff ที่เพิ่มความแรงในการโจมตีให้กับตัวเอง และตัวละครในทีมเนี่ยควรจะ ทำ critical ได้ง่ายๆด้วยนะครับ อ่ะเราไปดูกันครับว่า จะมีตัวละครไหนบ้างนะครับที่สามารถทำ critical ได้ง่ายๆนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือเฮ้งเต็งเอียงนั่นเองครับอ่าเต็งเต็งเอียงเนี่ยอยู่ในทีมกระบี่ด้วยนะ นะครับ สาเหตุที่เฮ้งเต็งเอียงทำ critical ได้ง่ายนะครับก็คือ skill ที่สามนะครับทุกครั้งที่เลือดของตัวเองลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มโอกาส critical อีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ skill ที่หนึ่งครับ ถ้าศัตรูเนี่ยติดสถานะบาดเจ็บภายนอก นะครับ การโจมตีครั้งนี้จะเพิ่มโอกาส critical ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วศัตรูจะติดสถานะภายนอกได้ยังไงล่ะ นั่นก็คือเมื่อเฮ้งเต็งเอียงนะครับ อัพลูกไฟขั้นหนึ่งหรือว่าแดนชันขั้นหนึ่งแล้วเนี่ยการโจมตีทั่วไปนะครับมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะทำให้ศัตรูทั้งกลุ่มนะครับติดสถานะบาดเจ็บภายนอกครับ แอบนั่นนั่นเลยทำให้เฮงเต็งเอียงเนี่ยมีโอกาสที่จะตีติด critical สูงมากๆเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวละครที่ชื่อว่า หวมเอี้ยวครับผม ใช่แล้วเป็นทีมกระบี่อีกแล้วครับ
世上若无其事，十之八九。既已如此，
skill ของหวมเอี้ยวนะครับ
也是勉强。
อ่า เนื่องจากหวมเอี้ยวเนี่ย มี skill สองนะครับ ซึ่ง เพิ่ม critical ให้กับตนเองอยู่แล้วนะครับ จนถึงจบการต่อสู้เลยนะครับ แล้วก็ skill สี่นะครับ buff ให้กับ buff damage ให้กับอาชีพทีมกระบี่ด้วยครับ นั่นทำให้นะครับ ตัวหวมเอี้ยวเนี่ยเป็นตัว buff damage กระบี่นะครับ ที่รุนแรงมาก นอกจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าขึ้นแดนชานชั้นหนึ่งนะครับ หรือว่าลูกไฟขั้นหนึ่งแล้วเนี่ย หวมเอี้ยวเนี่ยเมื่ออยู่ในสนามนะครับ จะมอบโบนัสให้กับจอมยุทธอาชีพกระบี่ทั้งหมดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปลว่าหวมเอี้ยวเนี่ยมี buff damage กระบี่สอง skill เลยทีเดียวนะครับ และยังมีโอกาสที่จะสร้าง damage critical นะครับ เพื่อไป buff โทสะให้กับต๊กโกคิวป้ายด้วยนะครับ อ่า โดย skill buff critical นะครับ ถ้า up ไม่ถึงลูกไฟสะลูกไฟขั้นสามนะครับ ก็จะมี damage critical อยู่ที่ อ่าขอโทษครับ มีโอกาสเพิ่ม critical อยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิด up skill นี้จนถึงขั้นสามแล้วนะครับ โอกาส critical จะกลายเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นหมายความว่า ยิ่งมีโอกาสติด critical มากเท่าไหร่นะครับ ต๊กโกคิวป้ายก็ยิ่งมีโอกาสเพิ่มโทสะได้มากขึ้นเท่านั้นนั่นเอง นะครับ หลักๆแล้วนะครับ สามตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวทีมกระบี่นะครับ ที่มี buff ส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับ ทำให้ทีมกระบี่เนี่ยเป็นทีมที่โดดเด่นในเรื่อง damage แล้วก็แข็งแกร่งมากๆเลย นะครับ แต่นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ไม่ได้เล่นทีมกระบี่มานะ นะครับ อันนี้คือสำหรับเพื่อนๆที่เล่นทีมกระบี่มาแต่แรกนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่มีความเหมาะสมนะครับ ในการเล่นกับต๊กโกคิวป้ายมากๆ ทำ damage ได้ดีแล้วก็ buff กันได้ดีนะครับ แต่สำหรับคนอื่นนะครับที่บอกว่าอ้าวผมไม่ได้เล่นทีมกระบี่มา แล้วผมจะเล่นต๊กโกได้หรือเปล่าคำตอบก็คือได้ครับผม เพราะมีตัวอื่นที่เป็นทางเลือกนะครับ อ่าอย่างเช่นนะครับ หวมเอี้ยวนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ควรจะมีในทีมต่อให้ไม่ได้เล่นทีมกระบี่ก็ตาม เพราะว่าหวมเอี้ยวเนี่ยเป็นตัวตำนานนะครับ ก็ไม่ได้หายากขนาดนั้นเราสามารถแลก ได้ในร้านนะนะครับ ตัวนี้ควรเอามา buff ต๊กโกโดยเฉพาะเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่มีเฮ้งเต็งเอียงนะครับ เราสามารถ ใช้ตัวละครเซียวเซียงจื่อแทนได้ครับ
强就该
อ่าเพราะว่า เซียวเซียงจื่อเนี่ย เป็นตัวละครที่มี skill เพิ่มโอกาส critical ให้กับตัวเองครับ skill แรกนะครับ นอกจากจะสร้าง damage แล้วนะครับยังเพิ่ม critical ให้ตนเองเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วแล้ว critical ที่เพิ่มเนี้ย จะอยู่ต่อเนื่องจนถึงจบการต่อสู้เลยนะครับ แล้วก็ skill ที่สี่นะครับของเสี่ยวเซียงจื่อนะครับ skill นี้จะทำงานก็ต่อเมื่อเปิดสนามนะครับจะลดความแม่นยำของตัวเองลงนะครับแต่ว่าจะเพิ่ม critical นะครับ ก็คือเพิ่มโอกาส critical นะครับให้กับตัวเองแล้วก็เพิ่ม damage critical นะครับ จนถึงจบการต่อสู้เช่นเดียวกันครับ อ่าเซียวเซียงจื่อก็เลยเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ทุกทุกคนเนี่ยน่าจะหามาได้ง่ายเพราะหนึ่งเลยคือเป็นตัวมหากาพย์นะครับ ตัวมหากาพย์เนี่ยถ้าแลกในร้านเนี่ยด้วยป้ายคุณูปการเนี่ยอาทิตย์หนึ่งจะสามารถแลกได้หนึ่งร้อยเศษชิ้นส่วนนะ นะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะครับอยู่เซิร์ฟเวอร์หลังๆเนี่ย แล้วอยากจะเล่นต๊กโกโดยที่ไม่ได้เล่นทีมกระบี่นะครับก็เตรียมปั้นสองตัวนี้เอาไว้ได้เลยนะครับ ก็น่าจะช่วย buff ต๊กโกได้เช่นเดียวกันนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวที่อยู่นอกสายตาของคนหลายๆคนนะครับนั่นก็คือตักหมอนั่นเองครับ อ่าตักหมอเนี่ย skill แรกของตักหมอนะครับ ถ้าโจมตีนะครับ เป้าหมายนะครับแล้วติดเป้าหมายติดสถานะบาดเจ็บภายนอกอยู่นะครับ การโจมตีเนี่ยจะเพิ่ม critical อีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ อ่าเรียกได้ว่าอาจจะพอเสริม ทีมได้นะครับเสริมการเล่นคู่กับต๊กโกได้สำหรับคนที่ไม่ได้เล่นทีมกระบี่นะครับ การมีตักหมออยู่เนี่ยแปลว่า damage เป้าหมายเดี่ยวเนี่ยจะรุนแรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็ skill สามนะครับ ตักหมอเนี่ยเมื่อเปิดสนามแล้วนะครับจะเพิ่ม critical ให้กับตัวเองนะครับอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เลเวลหนึ่งนะจนถึงจบการต่อสู้เลยนะครับ อ่า เพราะงั้นนะครับตัวตักหมอเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่อาจจะช่วย buff เพิ่มโทสะนะครับให้กับต๊กโกได้นั่นเอง เอาละครับทุกคนนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่ อยากจะเล่นต๊กโกนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ ยังไม่รู้นะครับว่าโอ้เราจะหาต๊กโกมาใช้ดีหรือไม่ดีนะครับพี่ลุงแนะนำว่าไม่ว่าเราจะเล่นหรือไม่เล่นนะครับเราก็ควรจะทำกิจกรรมให้ได้ต๊กโกมาก่อนนะครับ เพราะว่าพอได้ต๊กโกมาแล้วเนี่ยเราจะสามารถเลือกตัวละครต๊กโกได้ในกาชานะครับ อ่าตอนที่เราได้มาก่อนเนี่ยดีกว่าเราไม่ได้มานะครับแล้ว ต่อไปอ่ะเราอยากใช้ขึ้นมาเนี่ย อาจจะไม่สามารถเลือกตัวต๊กโกได้นะครับทุกคนส่วนวิธีการที่จะได้มาถึงต๊กโกนะครับก็ลองดูคลิปของวันก่อนหน้านี้นะครับที่พี่ลุงทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ นะครับเอาละครับก่อนจากกันนะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับพี่ลุงใจดีด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย